OMG แอนชิลีลุกเยือนเวที เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสาม แซบไฟลุกแย่งซีนทุกคน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็สวยฉ่ำมงลงตลอดกาลสำหรับ แอนชิลี สกอต เคมมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็เหมาะสมลงตัวไปหมด และล่าสุดเธอร่วมงานสำคัญการประกาศผลมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม งานนี้สาวแอนชิลีไม่พลาดจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม จนใครเห็นเป็นต้องตะลึงอึ้งทั้งงาน เพราะเธอมาในลุคซีทรูลูกไม้สีดำสุดเซ็กซี่แบบกินขาดเลยค่ะ เธอได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท แอนสกอตเคมมิสระบุแคปชั่นว่า Honor to be a judge thanking you for trusting in me ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับมาคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว